รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ไม่ตุ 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 ก็ไม่ตุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เต็มไปด้วยสาระบนความไร้สาระกับไมเตอร์ วันนี้นะครับมีความสุขมาก ๆ เพราะว่ารายการเราคึกคักเป็นพิเศษ
อะไร ฉันก็คึกคัก
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่อยากจะบอก
มีอะไรอ่ะ
ฉันมีทีมคึกคักโอ้โหเห็นแล้วแบบ แน่นเลยของเธออะไรอ่ะของเธออะไร
พี่ไม่พี่ไม่น่าคึกคักนะ
มีมีคึกเดี๋ยวค่อยดูดิ
แขกรับเชิญของผมวันนี้นะ เป็นผู้หญิงนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันพูดถึงคนอื่นรอบข้าง
รอบข้าง
ของเธอผู้หญิงไหนอ่ะ
ผู้หญิงสวยเซ็กซี่
เฮ้ยมีใครสวยกับฉันเซ็กซี่กว่าฉันเหรอ
ฟังฟังเสียงโห่เอา
ทีมนี้ไม่ต้องเข้าสตู ก็ได้ใครฉันอยากรู้ใคร
วันนี้แขกรับเชิญเป็นสาวสวยเซ็กซี่ เห็นแล้วน้ำลายหยดแผะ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 
แต่ฉันก็มีที่จะยืนอยู่นะตรงนี้ฉันเห็นแล้วน้ำน้ำลายก็หยดแผะแผะแผะ โอ้โหวันนี้นี่ซีดเลยอะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
จริง
เอ๊ะสงสัยจังเลยอ่ะ
ใครซีดกว่าใครอะ
งั้นไปเจอแขกผมเลยไหม
เออได้เลย
เอาเชิญเลยครับ
ถึงจะดูก็ดูไม่ออกสะกดเข้ามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเสือ เห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลซ่อนความหลายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นสลายไว้คอยขยำไข่เราเสื ออกลายมันเลย ออกลายให้เห็น เคยที่เป็นว่าจะไล่สักเท่าไหร ออกลายมันเลย ออกลายให้เห็นเคยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว ออกลายมันเลย ออกลายให้เห็น เคยที่เป็นว่าจะไรสักเท่าไหร ออกลายมันเลย ออกลายให้เห็น เคยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
โอ้โหสุดยอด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 
โอ้โหนี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
สุดยอด สุดยอด ไป ไป พอแล้ว
เน่เน่เน่ หยุดหยุด
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ยวันนี้อะไรกันเนี่ย
นี่ฉันบอกให้เลยนะยะวันนี้ของป้าทั้งหมดเลยยะค่ะ นี่วันนี้ป้าทุ่มทุน
เน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ฮะฮะ
ก่อนที่ทุกคนจะแย่งกัน ผมขอ
ตายละ
ผมขอบอกเลยพวกเราแสดงตัวเลยจ้า
บ้านี่
ไม่ใช่เลย
ไม่ช่วงนี้ทำยกทรงด้วยไง
อ่า
ก็จะดูว่าน้องเขาคับไหนนะ
ได้ไหมอ่ะนี่ครับอะไรอ่ะ
ไหนเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลองให้
เฮ้ยคนแน่นเฮ้ยคนแน่นจริงนะ
เออ
เฮ้ยแน่นนะ
ไล่ไล่ไปทีละคนไล่ไปทีละคนเออ
แน่นนะ เฮ้ย อะฮะไอตัวนี้บอกว่าข้างบนไม่ใหญ่แต่ใหญ่ข้างล่างคืออะไรอะขาเหรอ
เขาเขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่งบ่อย
ขาขาขากล้ามเกิมโอ้โห
เขาวิ่งบ่อยเขาวิ่งบ่อยเมื่อกี้เนี่ยท่าอะไรนะออกลายมาเลยใครร้องอ่ะ
ออกลายค่ะ
เต้นผิดอ่ะ
ทำไมคะ มันต้องยังไงคะ
ออกลายมาเลยต้องเปิดท้องสิอ่ะพอเปิดนะ
ไม่ใช่ท้องลายค่ะ
สอนเด็กสอนเด็ก
นี่นี่
ฮะ
แกชื่นชมฉันไหนฉันยืนกับเขาฉันก็แย่แล้วนะ
แต่เราสวัสดีก่อนไหมคะ
งั้น
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย
เย้
อ้า
และ
สวัสดีค่ะ
รายการนี้เขาหวัดดีกันตอนจบ
เอาละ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 ค่ะ
บ้าโอ้โห
เอาแขกรับเชิญนี้ฮะคุณใหม่สุคนธวาและคุณอุ้มลักขณา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาแดนเซอร์ไปพักผ่อนดีกว่าไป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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ไปแล้ว ไปส่ง
บ้าเฮ้ย
ไม่ต้องเอารอรอรอ
อ่ะครับต่อไปนี้ก็พบกับรายการก๊อฟไม่อุ้ม
ไอ้นี่ก็ส่งจริง
เอาไม่ไปกับผู้ชายกันเหรอ
ก็อยากไปนะ
เอาวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะสองสาวคนนี้นะสองสาวสองคนนี้นะครับเขามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงถึงได้สวยเซ็กซี่สะพรั่งขนาดนี้
บอกเลยไหมเปิดเลยเลยไหมคะเปิดเลยไหมอะไรคะ
ไม่ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือสองสาวเนี่ยมีหนุ่มๆมาตามจีบเยอะมากแต่ว่ารุ่นแม่เนี่ยขาดของมากเลย
อ๋อ
วันนี้
ของขาด
วันนี้เราถามหน่อยว่าทำยังไงเขาจะได้มีของเข้ามาบ้าง
แก แกเคยนึกไหมว่าตอนฉันอายุเท่าเขาอ่ะ ของก็มาเพื่อๆมาด่า ของนี่มาเพื่อๆเลยนะ ไม่ได้มา มาด่า
แต่หนูเห็นตอนที่พี่ตุ๊กถ่ายแบบตอนหนูเด็กๆอะค่ะ ตอนแบบเด็กๆเด็กๆเด็กๆเลยอะค่ะ
นี่เด็กเด็กเด็กมันชม
พี่ตุ๊กถ่ายแบบ
เด็กมันชม
ไอ้นี่มันชมเปล่าวะ
เด็กมันชมอยู่
ชมสวยหุ่นเป๊ะ
เด็กมันชมอยู่อะคิดว่าตัวเองนี่ถ้าเกิดว่าให้มองมองมองตัวเองนะครับเซ็กซี่ตรงไหน
ค่ะ
คุณใหม่ก่อน
ถ้าหากว่าเป็นทางด้านแบบว่าข้างนอกน่าจะเป็นทางด้านสายตากับปากค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือสายตาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆบางครั้งก็ดูแบบว่า
เอ อ เอ้ย
โดยที่เราไม่ต้องพูดไงเหมือนกับประมาณว่ามาหาฉันสิ
เออเออ อ่า
ปากบางคนก็บอกว่ามันดูแบบว่าเหมือนกับว่าเซ็กซี่ปากกระจับอะไรเงี้ยลองลองจับดูสิคะ
เออเออ เออ เฮ้ย อ่ะคุณอุ้มล่ะครับ
ค่ะ
มองตัวเองเซ็กซี่อันไหนอันไหนส่วนไหน
จริงๆอะอุ้มเป็นคนที่ไม่เคยมองว่าเซ็กซี่เลยนะคะเอาจริงๆ แต่ว่าคนจะบอกว่าเซ็กซี่ตรงไฝ
ไฟ
เอ
เออเออ
อ
ใช่
มีไฝ
เออ
ใช่
ใต้ตา
เออ
แล้วเวลาแบบมองมาแล้วมันจะดูเหมือนแบบ
มีอะไร
มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้พี่ตุ๊กก็เซ็กซี่มากดิ
มีไฝที่ไหนคะ
พี่ตุ๊กมีฝี ชมชมอยู่ชมอยู่
ชมใช่ไหม เฮ้ยนี่พักกันสักครู่มะเพราะว่าช่วงหน้าจะได้มาโอ้โห
เอาได้ได้ได้ คุยกันเต็มที่เลยนะ
เออคุยแคะแกะออกมาดูกัน
เอาได้ เอาพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่อย่างนี้ขอเดานะต้องเป็นระดับเพราะตัวรอบตัวเขาเล็กสามสิบสองดี
จริงเหรอคะจะวัดเลยเหรอคะไม่
แล้วป้าจะตาเห็นไหมเนี่ย
ไม่เคยให้ใครวัดในรายการเลยนะ
โอ้โห อ่าฮะดูหน้าค้นหาดูหน้าค้นหาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กโอ้
ปากอะค่ะ
เอาละฮะก็ไปตุ๊กวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญที่เรียกว่าเป็นเซ็กซี่ตัวแม่เลยของวงการบันเทิงนะฮะติด top five แน่นอนถ้าหากว่าพูดถึงชื่อสองท่านนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอุ้มลักขณาและคุณใหม่สุคนธวา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมและวันนี้
โอ้โหล็อกแน่นเลย
แล้วไหนบอกว่าพี่ตุ๊กยานีเป็นพิธีกรด้วยพี่ตุ๊กยานีอยู่ไหนคะ
นี่ เดี๋ยวเออพี่ พี่ตุ๊ก
ว้าย เฮ้ยทำไมมีไฟมันหนูเลยอ่ะ
เมื่อกี้หนูพูดแล้วป้าได้อารมณ์ ว่าคนเรามันเซ็กซี่ตรงสายนี้ทีนี้มันลังเลว่าควรจะอยู่มุมนี้หรือมุมนี้
เดี๋ยวนะคะ อารมณ์ไหนคะ
เอออารมณ์โกรธ
ไม่อันนี้เป็นมาริลีนมอนโร
อ่าน่ะน่ะตาแหลมคมอันนี้เป็นหนู
แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกว่าเป็นเย็บปากปลาร้าค่ะ
เอ๊ะ ปิด
เขาชมเขาชมเขาชม
นี่นี่
ทำไม
เดี๋ยวคุยกันสองคนปิดรายการเลยดีไหม อีสองคนนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ
เด็กเข้ามาเทิดทูนพี่
อ๋อเหรอเหรออ๋อเด็กชม
เออเด็กมาชม
ชมค่ะ
ชมเออ
เด็กมาชมเอามามาย้อนเท้าความกันนิดนึงก่อนนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
คุณอุ้มกับคุณใหม่เนี่ยจริงๆแล้วคือผ่านเวทีประกวดมาก่อนเนาะ
ใช่
ค่ะ
เราไม่ชินแล้วนะเราลืมกันไปแล้วนะ
เหรอคะ
เออคุณคุณอุ้มนี่
กี่ปีมาแล้วลูกเออ
เออกี่ปีละ
เอ่อเอาใครก่อนโอเค
โหตั้งแต่ปีสองพันค่ะ
เอาเอา
โอ้โหสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
บ้าเหรอ
ไม่ได้สัมภาษณ์คนนี้สัมภาษณ์คนนี้
ไม่แล้วอุ้มเวทีอะไรลูก
Supermodel of Thailand ค่ะปีสอง้พันค่ะได้ที่
โอ
จำภาพนั้นไม่ได้แล้วเนาะ
หนึ่งด้วยค่ะ
นานมากไง
มาจำภาพนี้แล้วอะ
จำไม่ได้ ใช
ใช่ใช่นานมากอ่ะตอนนี้เรามีภาพอินเสิร์ตให้ดูด้วยนะครับ
่
เฮ้ย
ไหนอะ
ฮะเอามาจากไหนอะคะ
ตลกตลก
นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันกระสือโอ๊ย เกลียดอะ
ขอดูด้วย
ไปอ้าวเอามาจากไหนอะ
โอ้โห
ขอดูด้วยขอดูด้วย
อ่ะดูดูภาพตอนเขาเข้าวงการใหม่ๆนะช่วงช่วงหลังประกวดเลย
ขอดูด้วย
ไหน
แต่แนว
อุ้ม ไหนอุ้มบอกว่าอุ้มสวยมากไงอุ้ม
สาบานนี่คุณป้าอุ้มหรือเปล่า หน้ามีโซนคล้ายกันนี่คุณป้าหรือเปล่า เอารูปเด็กหยิบรูปผิดมาเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เออเหรอ
หนูอะอันนั้นคือเข้าวงการใหม่ๆยังไม่ทำจมูกยังไม่จัดฟันค่ะ
ครับ เออ
แล้วก็ไม่รู้ใครสอนให้ทำคิ้วเล็กๆแบบนั้นก็ไม่รู้ตอนนั้นกำลังฮิตกำลังฮิต
เหรอเหรอเหรออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเพื่อนมาให้
ใครอะ
อ่ะนี่
โอ้ยสวยแล้ว
ใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ใหม่
อันนี้ตอนที่
ใหม่สวยแล้วนะ
ประกวดอะไรเออยังไม่ได้ถามใหม่ประกวดอะไร
ค่ะตอนนั้นประกวด Dutchie Boy and Girl ค่ะปี สองพันสอง
อ่า เออ
ก็ได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็ได้ Popular Vote ด้วย
เออ
อ๋อแต่หน้าเขาไม่เปลี่ยนนะ
หน้าอย่างเงี้ยนะ
หน้าอย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กล้ากล้าพูดว่าหน้าอย่างนี้ <laughs> เรากล้าพูดเหรอเราน่ะ
แต่ตอนนี้หน้าอย่างนี้ค่ะเออ
เออเออเออ
เออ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 เปลี่ยนไปเยอะนะทั้งคู่เลยนะ
จริงเหรอคะ
มีอีกไหมมี
ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอคะอุ้มเนี่ย
อันนี้แต่คุณอุ้มอันนี้อันนี้เริ่มอันนี้ใกล้เคียงแล้วใช่ไหม
เอ้ยสวยสวย
อ๋ออันนี้ประมาณสามปีที่แล้วอ่ะ
จำได้ด้วย
เออ
อืมจำได้
เดี๋ยวก่อนรูปแรกคุณป้าเขาน่ะมีไฝ อ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นเพราะว่า
อ่า เออเออ
ว่าบังอยู่
เออเอาของของคุณใหม่ก็มีอันนี้นี่นี่เออ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคนกัน
คือลำเอียงอ่ะทำไมเอาแต่รูปใหม่ดีๆอ่ะ
ไม่ไม่ได้ลำเอียงคือว่าใหม่จ่ายจ่ายเงินไอทีมงานไปคนละสองร้อย สองร้อยเท่านั้นเองได้ผลเลย
ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่าย
เออคือไม่ชินแล้วกับภาพที่คุณสองคนประกวดมาอะอย่างคุณอุ้มก่อนคุณอุ้มนี่เริ่มเปลี่ยนมาเป็นเซ็กซี่เนี่ยหลังจากเข้าประกวดกี่ปี
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอ Supermodel of Thailand ต้องไปเก็บตัว Supermodel of the World ที่อเมริกาค่ะแล้วคือที่พอไปเก็บตัวที่อเมริกาทำให้อุ้มเปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆสไตลิสต์ก็บอกว่าอ้าวใส่บิกินี่จากเราไม่เคยใส่บิกินี่อะค่ะเขาก็ให้เราใส่เป็นแค่กางเกงในตัวเดียวกับเป็นชุดเสื้อกล้ามซึ่ง
อืมอืมอืม
no bra อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
ตอนอุ้มเพิ่งม หกอะค่ะเหมือนตัวเองเป็นคนแบบไม่ได้มั่นใจในตัวเองเราก็อายก็นั่งร้องไห้ไม่ยอมใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าว่าแบบเอา
เออ
you จะเป็นนางแบบเป็น professional ได้ยัง
เยอะเย
เอเอ
ไ
Two-piece อะ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
two-piece มันไม่ไหวหรอกจริงๆคุณก๊อฟมันอ้าว
ทำไมอ่ะต้องต้องเท่าไหร่
one piece พอคนละใส่
อ๋อวันพีซก็คือแบบเป็นชุดยาวมาเลย
ไม่ไม่ตอนนั้นป้าใส่แว่นตาอย่างเดียว ป้าไปเสม็ดตอนป้าสาวๆนะป้าก็เลือกเอ๊ะป้าจะใส่ล่างใส่บนนึกในใจลังเลใส่แต่แว่นตา
เออ เออใช่เออ อุ้มนี่คือหลังจากประกวดไม่นานก็เปลี่ยนเป็นเซ็กซี่เลย
มัน
ใช่ค่ะ
คุณใหม่อะครับ
ก็ประกวดเอ่อประมาณสักปีหนึ่งอะค่ะปีแรกเป็นนางเอกเลยเป็นแบบเรียบร้อยเจ้าน้ำตาค่ะแล้วก็อาดวงดาวบอกว่าเนี่ยไม่ได้เป็นนางเอกหรอกเดี๋ยวต้องได้เป็นนางร้ายเรื่องที่สองเรื่องที่สองก็ได้เป็นนางร้ายอาดวงดาวนี่ตาคมมากเลยค่ะแล้วก็เป็นนางร้ายพอปุ๊บมันก็มีแนวเซ็กซี่เข้ามาโดยการที่มีปฏิทินน้ำเมา
เออ อืม อ่า
มาติดต่อให้ถ่าย
เออ
ก็ถ่ายเป็นแบบว่าเหมือนกับสไตล์ Victoria's Secret คือเหมือนกับไม่มีเสื้อผ้านะคะแต่ว่าไม่ได้โป๊คือจะใส่เป็นแบบพ็อปที่เป็นเพชรทั้งหมด
อ่าอ่าอ่า
อ๋อบังเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะบังเอาไว้
เขาเรียกเป็นศิลปะอันนั้นเออเป็น
ค่ะเป็น angel นิด
เออ
ศิลปะอ่าเออเออ
นึงอันนั้นก็จุดประกายทำให้แบบว่าดูเป็นแนวเซ็กซี่ได้
ตอนเซ็กซี่เนี่ยคือที่บ้านเขาห้ามกันไหมอะทั้งสองคนเลยเอาคุณอุ้มก่อน
ที่บ้านไม่ได้ห้ามนะคะ เพราะตอนอุ้มเล่นหนังเรื่องแรกคือกระสือใช่ไหมคะ กระสือเนี่ยมันก็ต้องใส่เป็นแบบเป็นเกาะอกแล้วเป็นผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบรัดรัดหน้าอกหน่อยอะไรเงี้ย แต่คุณแม่ก็ไปกองด้วยตลอด
คือคุณแม่ไปเฝ้าตลอด
เป็นรวม
ใช
อยู่ในสาย่ตา
ค่ะสายตาเขาก็เข้าใจไม่ห่วงอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ห่วง
เพราะอุ้มก็ไม่เคยแก้ผ้าไงค่ะเออคือเราก็มีเสื้อผ้าปกปิดตลอด
เออ เออ นะคุณใหม่อะครับที่บ้านที่บ้าน
ก็ ที่บ้านค่อนข้างไว้ใจแล้วก็ปล่อยค่ะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยจริงๆที่บ้านเป็นคนหัวโบราณแล้วก็เข้าวัดกันมาตลอดใหม่ก็จะเป็นแบบว่าติดทำนองแบบว่าเข้าวัดแต่งตัวเรียบร้อยแต่ว่าพอเวลาเปลี่ยนแนวมาเป็นเซ็กซี่เนี่ยก็ขออนุญาตแล้วก็คุยแล้วก็พอดีว่าผู้จัดการก็จะมีการคุยมีขอบเขตของงานแล้วก็รู้
อืมอืมอืม
ใช่
ว่าการทำงานถ่ายแบบแบบนี้ใครเป็นโปรดิวเซอร์เป็นช่างภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องดูหลายๆอย่าง
ศึกษาทั้งหมดก่อน
อืมอืม
ค่ะ
โปรไฟล์ต่างๆแล้วมันทำให้เราแบบ
ภาพที่ออกมาจะทำให้เราดูไม่โป๊เอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะทำให้เรา
ใช่
อืม
ดูดีเราก็เลยแบบไม่ทำให้พ่อแม่กลุ้มใจเขาก็อนุญาต
ชีวิตจริงเราไม่ได้โป๊อยู่แล้วอะค่ะชีวิตปกติอุ้มเป็นคนแต่งตัวไม่โป๊เลย
เออ
อืม
อืม
แต่งตัวยังไงกันหรออย่างนี้ใช่ไหม
อืม ยีนเสื้อ
ปิดไม่ชิด
มิดชิดเนี่ยค่ะเนี่ยชุดตัวเองมิดชิด
ก็
ปกติถ้าเป็นวันปกติจริงเสื้อยืดกางเกงยีนหัดขาเซอร์นะผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบอย่างนั้น
เออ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 
ของใหม่ก็มีเซ็กซี่บ้างแต่ว่าแล้วแต่บางวันของใหม่จะเป็นผู้หญิงแบบลึกลับอะค่ะเป็นผู้หญิงที่คนเดาไม่ออกว่าเฮ้ยวันนี้จะออกแนวเท
มากกว่า
จะจะแนว่ไหน
ใช่
เท่หรือเปรี้ยวหรือเซ็กซี่หรือหวาน
เออ พอบางวันเขามีหนวดเลยนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นบางวันก็บ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่คือแล้วแต่
มีหนวดเลย
character บางวันรู้สึกว่าอยากโปรยเสน่ห์ก็เซ็กซี่นิดนึงบางวันอยากเท่ก็ใส่แว่นใส่หมวก
แต่ผู้หญิงเรามันต้องเซ็กซี่คือส่วนโค้งส่วนเว้าอะซึ่งน้องเขามองตัวเองนี่เซ็กซี่สายตาป่าอันนั้นมีอะไรมีเสน่ห์แต่จริงๆแต่สำหรับเรานะเราว่าผู้หญิงเนี่ยมีอะไรครบครบเนี่ยมันดูสวย
ค่ะ ไฝ
ครบคือมีมีมีหน้าอกด้วยมีสะโพก
มัน เออ อ่านะโค้งเว้าขา
มีก้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ก๊อฟหนูไม่รู้ว่าหนูมีหน้าอกหรือเปล่าพี่มาจับ
ยาว
ได้ได้สิได้สิ กระชากแรงไหมเปล่า
ไม่ไม่
จะถึงอยู่แล้วนะ
เมื่อกี้น่ะมือไม่ทันเกือบมานี่แล้วนะ เกือบ
ก็ไม่รู้
เกือบ
ก็เด็กเด็กมันหวังพึ่งพาอยู่
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ยนี่ก็ไม่หวงตัวเลยเดี๋ยวตีนมแตก
เออ
ไม่อย่างนี้ขอเดานะต้องเป็นระดับเพราะตัวรอบตัวเขาเล็กสามสิบสองดี
ของใหม่สามสองแต่ว่าไม่ถึงดีค่ะ
แต่น่าจะได้
เออนี่คือจะเอามาวัด
ไม่ถึงไม่ถึง
น่าจะได้
เหรออ่าไหนไหนเช็ค
ค่ะวัด
ใช่
ซิเช็คซิ
ไหนลองสิ
ค่ะวัด จริงเหรอคะจะวัดเลยเหรอคะไม่
แล้วป้าจะตาเห็นไหมเนี่ย
ไม่เคยให้ใครวัดในรายการเลยนะไม่มี
เออ
เฮ้ย
รายการไหนเคยวัด
เอาเลยพี่รายการ
ทำไมมันไม่มีนิ้ววะ
รายการแรก
ให้อุ้มวัด
เดี๋ยวดู
ก็
ช่วยวัด
สิ
อ่ะอุ้มดูดิอุ้มน่ะ
นี่พี่วัดก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยดู
เออให้อุ้มช่วยวัดให้อุ้มช่วยวัด
เออ
นี่มามาทำกันไม่ได้ก็มานี่มาเดี๋ยวทำให้
ใส่วัดแบบนี้งงนี้
เออเออเออ
เอองงนี้เหมือนกันนะมันต้องมีมันน่าจะมีเป็นนิ้วนะมันไม่มีเป็นนิ้วเอาเซนมาก็ได้ลูก
อ่ะนี่แหมจะเอาเป็นอย่างนี้มันต้องระดับมืออาชีพ
โอ้โห
อ๋อนี่หยุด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 เขามี
เออใช่อย่างนี้แหละ
ระดับมืออาชีพ
เออเขาต้อง
อ๋อเหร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 อ
มีมีพกตลอด
อันนี้มันไฮโซเกินไป
อันนี้เหมือนรังวัดเลยนะ
เออเออสามสิบ ป้าว่าอย่างนั้นจริงต้องสามสองดีอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โว
ต้องสามสี่จริงว่ะ
สามสิบสี่
ไม่ถึงหรอกก็ประมาณสามสามครึ่งเพราะว่าใส่ใส่เสื้อในยกทรงของพี่ตุ๊กไปอีกยิ่ง
สามสี่ไม่ถึง เออใช่ใช่ นั่นแหละ
อย่างนี้ถือว่าใหญ่ไหม
ยกทรง
ใหญ่ดิ
อันนี้ครับอะไร
ครับสี่ค่ะไม่ถึงครับสี่
ดี
สี่
จริงเหรอ
สี่ค่ะ
อย่างนี้เวลาซื้อเขาต้องบอกว่าอะไร
เอาที่แล้วที่ป้าเอามาให้อะป้าครับดีนะของป้า
ใส่ได้
เห็นไหม
ใส่ได้
ไว้ของโอมไว้ของโอม
เวลาถามผู้หญิงอ่ะ
ของอุ้มเท่าไหร่สามอะไรลูกน่าจะสามสองหรือสามสี่เอ้ยก็เขาก็เท่ากันนะ
ประมาณ อืม
ประมาณสามสามสี่
คือกันนะ
อย่าถามรอบตัวค่ะเพราะถ้าเกิดถามรอบตัวอุ้ยน้ำลายหกทำไมอ่ะโอ๊ย
อะไร
เอาก็เขาวัดกันอยู่ผมก็นั่งดูอะไรมีอะไรกันนะ อะไรมีอะไรมีอะไรหรอ มีอะไร เอามีอะไรกันวะเนี่ยงงเลย
พี่กำลังหื่นกามอยู่อะค่ะ
หื่นอะไรล่ะเขาพี่นั่งดูอยู่เฉยๆไปดูในกล้องเลยพี่นั่งดู
ไม่ถ้านั่งดูอยู่เฉยๆน้ำลายหกขนาดนี้ถ้าก้มมาเนี่ยแกงหกเลยนะหม้อเลย
น้ำลายหกอะไร ไหนน้ำลายหกอะไรอุ้ยตายอะไรวะเนี่ย มุกแกล้งโง่อะไรเงี้ย
ฉันชอบความพยายามของแกเหลือเกิน
แล้ว
แกทำทุกอย่าง
แล้วจังหวะวัดกันนะต้องวิ่งออกไปเอาน้ำเองแล้วใส่ปากแล้ววิ่งเข้ามา
ทุ่มเทแล้วน้ำที่เอามาจากที่ไหนไม่รู้
อ่าเดี๋ยววัดให้ให้ก๊อฟวัดบ้าง
เอาได้พี่ยืนเลย
เนี่ยอ่ะวัดพี่
อ่าพี่ยืนนะพี่ยืนนี่
เออของหนูกับอุ้มสามสี่นะ
มามามาอ่า
เออเออเนี่ยเขาเท่า
อ่า
อันนี้สามแปด
กัน
อ่า
เออ
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตัดกางเกง
ฮะ
ไม่ต้องวัดความยาวไม่ได้ตัดกางเกง
ของพี่อย่าไปวัดตรงนี้เลยวัดแค่ว่าเอออีกกี่นิ้วถึงพื้นดีกว่า
ไม่แล้วถามคุณก๊อฟหน่อยนะผู้ชายมองมองผู้หญิง
ค่ะ
ฮะ
เซ็กซี่ตรงไหนอะ
เอาแบบว่าเอาแบบไม่ไม่ต้องสร้างภาพนะ
อืม
เออเอาจริงๆมองอะไร
เห็นปุ๊บก็ต้อง มองก่อนว่ามีหน้าอกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่หน้าอกมีไหมขาสวยไหมถ้าเกิดบังเอิญใส่กระโปรงสั้นขาสั้น
เอออ่าอ่า
อันนี้สองอย่างก่อน
เหมือนคุณต่อยไตรภพเคยถามเขา
อืม
เขาบอกมองผู้หญิงที่ขา
อ๋อเหรอฮะ
เออมองขาก่อน
ใช่
หน้าทีหลัง
อ้าวแต่ถ้าหน้าแย่อะคะเอาไหมคะ
ไปทำศัลยกรรมได้สมัยนี้
อ๋
นะสมัย
เออ
อ
นี้เขาไม่ซีเรียสกันแล้วเอางี้ดีกว่าเชิญน้องๆมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้มาสอนวิธีการแสดงความเซ็กซี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบต่างๆเช่นการรับประทานการโพสท่าการเดิน
อืม
การเดินการเหินอย่างนี้
การเต้น เพราะว่าพี่ตุ๊กเนี่ยขาดของมานานละ เรียกว่าขาดของมาเป็นปีๆใช้คำนี้ถูกต้องจะให้พี่เขาไปพัฒนานิดนึง
<laughs> ขาดสต็อก อืม
อ๋อ
ดีไหมพี่ศึกษาจากเด็กเราต้องรู้จักเด็กดิ
เออ
อ๋อเวลาเขาจะ
อ่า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 
บริหารเสน่ห์บริหารเสน่ห์
เราไม่ได้เราไปทำสุรุ่ยสุร่ายเสียภาพลักษณ์
ไม่
ได้ได้
เอ
ได้
ได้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 ปลดกระดุมลงเม็ดนึงได้ไหมเนี่ย
อแล้ว แล้วนี่ไงถามต้องถามเขาสิ
อ่ะลองลองปลดสิคะไหนลองปลด
เออ เออนี่ไงถามถามพวกก่อน
อ่ะพี่ปิดเถอะค่ะพี่ปิด
นี่
รอเล่น รอเล่นค่ะ
เขามาสอนเรา
แล้วยกทรงจะจะขายได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เขามาสอนเรา
คิดว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะเซ็กซี่แบบไหนอะอย่างเงี้ยต้องเดินเซ็กซี่
เออเออเดินก่อนเดิน
นั่งเซ็กซี่หรือกินอะไรเซ็กซี่
เอาเดินก่อนไหมเดินเซ็กซี่ไหม
อืม
อ่ะ
เดินเซ็กซี่เหรอคะ
อืม
อ้าวสมมติอย่างนี้ง่ายๆอ่ะเราก็เป็นนะแกยังทำเลยเวลาเข้าผับไหนอ่ะหรือที่ไหนเฮ้ยผู้ชายหล่อไว้เฮ้ยมันต้อง
เออเออเออ บริหารเสน่ห์ใช้คำนี้อ่าอ่าสมมุติเดินเข้าผับมาหน่อยหนึ่ง
นิดนึงนิดนึ ง เข้าผับเข้าผับ
ว่าเดินเข้าผับเข้าผับมาอย่างเงี้ย
เออ
เข้าผับมาโอ้โหผู้ชายหล่อตึมอย่าดูนะไอ้ก๊อฟนะ
ตอนแรกก็เดินปกติไม่มีอะไร
ผู้ชายหล่อปั๊บหันมาโอ้โห
เดี๋ยวเดินไปที่โต๊ะแล้วโอ้ตายโพสก่อนว่ะ เออ
อ่าอ่า
จะนั่งจะนั่งก็แบบ
อ่าเสยผมหน่อยอ่า
เฮ้ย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 
อ่า
เฮ้ยนี่ป้าทำได้
ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ป้าทำได้
ได้มาได้มา
ป้าทำได้
เดี๋ยวศึกษาเอาสองคนมารวมกัน
เขาบอกว่าผู้หญิงเวลาอ่อยผู้ชายนะคะเป็นอะไรไม่รู้ต้องยุ่งกับผม
อ๋อเหรอ
ต้องแบบ
เออเออม้วนไปม้วน
สักพักก็จะพัน
อ่าอ่า
มา
พัน
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเหรอ
คอ
แล้วแกล้งไม่มอง
เออ
เออ
มองเฉียงเฉียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เวลาพอมองเขาพอเขามองมาเราก็
เฮ้ย
แล้วค่อยแบบว่าปลายตาเบาๆเออ
เฮ้ย
อันนี้อุ้ม แล้วใหม่เราใหม่
โดนโดนโดนอ่ะไม่ไม่
แต่จริงๆต้องต้อง
ใหม่ลอง
ไม่
บอกว่าจริงๆใหม่เป็นคนไม่เที่ยวผับเลย
หน่อย อ่ะ
สมมุติว่า
แต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ไปเที่ยวหรือว่าไปเจอผู้ชายในที่ต่างๆแล้วกันนะคะ
เออถูกใจ
เออเออเออ
ไปห้างไปอะไรอย่างนี้
อ่ะ เออ เออถูกใจ
เออในห้างอันนี้ในห้างใน
เอ อใน
อืม
ห้าง
ห้างดีกว่า
ในห้างในห้างเอาละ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 
ในห้างร้านอาหารอันนี้ร้านอาหารร้าน
มาละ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 
ถ้าสมมุติว่าเจอผู้ชายหล่อ
อ่าอ่าตอนแรกตอนแรกเดินธรรมดาก่อน
ปุ๊บ ก็จะต้องสำรวจก่อนว่ามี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 แบบมีมี
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไร
นมนมโอ้โห
ผู้ชายตรงไหนหรือเปล่า
เออเออเออนี่ก็สำรวจเลย
โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ถ้าเจอผู้ชายหล่อก็
เปล่าพอดีกางเกงมันมันหลวมจะจะรัดให้เรียบร้อย
อะไรเนี่ยแก้ผ้าเลย
ผู้หญิงเดินมาหาเราต้องรัดให้เรียบร้อย เกิดมันหล่นลงไปทำไงอ่ะ
ของหนูถ้าเจอผู้ชายหล่อหนูจะแกล้งรู้สึกเหมือนมีอะไรตกอุ๊ย
อ่าอ่าอ่า ดิฉันสังเกตความแตกต่างของทั้งสองท่าน
อืมยังไงยัง
เออ
อ่ะ
ไงวิเคราะห์สิ
อันนี้เขาใช้ตาจิกจริง
ใช้ตาจิกของ
เออ
ๆเห็นไหมเขาบอกใช้ตาจิกที่เขาจะ
หนูใช้ตา
อันนั้นเป็นอะไรสรีระ
มองแต่อันนี้เขาเป็นความเซ็กซี่สรีระเขาจะเดินฉันเก็บไว้หมดแล้วได้ละ
อ่า
เดี๋ยวลองทำให้ดู
เอาลองเดินลอง
เออลองดูลองดู
ไปไปลองเดินเข้ามาไปลองเดินเข้ามา
ใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ
เอาเอาเป็นแบบเข้าผับกึ่งร้านอาหารแล้วกันเออเรา
ได้ได้
ค่ะ
รวมเรารวม
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
เรารวมเราเข้ามาเลยเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้นะ
เดินเข้ามา
ได้เลยค่ะ
ผู้ชายอยู่นั่นใช่ไหมผู้ชายอยู่
ได้ได้อยู่อยู่แถวนี้อย่างนี้อ่าสมมุติเดินเข้ามาปั๊บ
ไม่ที่แรกเซ็งก่อนยังไม่เปิดประตูไง
เออเบื่อเบื่อเบื่อเป็นตัวเองเป็นตัวเอง เข้ามาปั๊บ เออเดี๋ยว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 น้องน้อง ร้านร้านปิดแล้ว
อีนี่แขกยังนั่งอยู่เลยร้านปิดเลย
อ๋อต้องรับเหรอ
รับนี่ฉันนัดกลุ่มสาวๆไว้ไง
เบื่อเบื่อเดินเข้ามา
ตอนเดินมาไม่อยากมากินข้าวด้วยเบื่อเบื่ออิ่มกลัวอ้วน
เออเบื่อเบื่อ คุยกันซ้ำซากอืม ปั๊บ จะปั๊บ เป็นเหาเหรอครับ พี่
ก็บอกให้เล่นกับผม
พี่พี่
อย่าพูดหน้าเปิดหน้า
เนี่ย
ฮะ
คนเล่นเขาจับนิดหน่อยพี่ลงมาเป็นจูออนเลยอะ
เอานั่งนั่งถ้านั่งเมื่อกี้อะไรเขามีกิริยานั่ง
ใส่ผมใส่ผม
ผมเข้าปาก
เฮ้ยพี่พี่ผมว่าแบบพี่มีสิทธิ์กว่า
ทำไมอะ
น่ารักนะ
ได้แปลกได้แปลก
เออแต่ก็ดูเซ็ก
บ้าหรือผู้ชายยังมาเอาแปลกๆจริงเหรอ
เอาเอาเอาผมเอาอย่างนี้เลยเออผมชอบบ้าดี
ไม่หรือหรือบางทีสมมติเราแก่ใช่ไหมเรานั่งกับเด็กเราก็ไม่อยากให้ผู้ชายเห็นหน้าเยอะ
ค่ะ
แต่โต๊ะเนี้ยที่หมายเลยโต๊ะนี้ที่หมายเนี่ยคุณจะ
เดี๋ยวมันไม่มันก็ไปมองเด็ก อ่า
ค่ะ
ที่หมาย
อ่า
กูก็เห็นตีนกา
เออแบบนี้สวยเลยค่ะแบบนี้สวยสุดเลย
นี่ไม่ได้เข้าผับต้องมีอาหารอาหารมาอ่าร้านอาหารต้องมีอาหารเวลากินเวลากินเวลากินเวลาดื่ม
เอาละ หามาหามาหามา โอ้โห โอ้โห
ปากแล้วค่ะ
จะอยู่ในวงการเรียกว่าถ่ายแบบเซ็กซี่ให้เราดูใช้คำว่าเราเลยนะฮะ
ค่ะ
อีกสักกี่ปี
ก็ไม่ตุก